อาชีพช่างมันเป็นอาชีพปากต่อปากทำดีก็ปากต่อปากทำไม่ดีก็ปากต่อปาก เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวเราล้วนๆนะครับ อาชีพช่างถึงแม้ว่ามันจะดูเลอะเทอะ แต่ว่ามันก็เป็นอาชีพที่สุจริต หาเลี้ยงครอบครัวได้ น้องๆที่ไม่ได้เรียนหนังสือก็อย่ามัวไปกินเหล้าเมายาให้เสียเวลานะครับ มาฝึกงานช่างซะ อนาคตยังไงเราก็ต้องมีครอบครัว ผมว่าทุกคนมีความเป็นช่างอยู่ในตัวอยู่แล้วล่ะ อยู่ที่เราจะเอาออกมาใช้เมื่อไหร่ แต่ว่าได้ใช้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย เพราะว่าทุกคนต้องมีบ้านมีรถ
สำหรับรถ Toyota วีโก้ นะครับ ทั้งโฉมเก่าและก็โฉมใหม่นะครับ หน้าแชมป์นะครับ อาการของเขานะครับ เมื่อใช้ไปประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ ก็จะเจอในเรื่องของ น้ำมันนะครับ ซึมนะครับ ตรงแถวแถวฝาครอบวาล์วตรงหน้าเครื่องนะครับเนาะวันนี้เราก็จะมา service นะครับเนาะเปลี่ยนชุดซีลนะครับ ทั้งหมดในห้องเครื่องนะครับเนาะก็จะประกอบไปด้วยตัวยาง รองเบ้าหัวฉีดนะครับเนาะซีลรองเบ้า ฝาวาล์วนะครับ ตัวประเก็นฝาครอบวาล์ว แหวนรองหัวฉีดแล้วก็โอริงหัวฉีดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดของเขานะครับ มีทั้งหมดสี่ สี่ชุดด้วยกันนะครับเนาะ แล้วก็ แหวนรองรางหัวฉีดนะครับ อันนี้ก็จะมีทั้งหมดห้าตัวด้วยกันนะครับเนาะผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆนะครับ ซื้อที่ศูนย์โตโยต้านะครับ จะได้ของแท้แล้วก็มีมาตรฐานนะครับ ซึ่งราคาก็ไม่แพงนะครับ ผมซื้อมาทั้งหมดหกรายการ ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ กว่าบาทนะครับ อันนี้บวกแวตแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาถอดตัวฝาครอบเครื่องออกก่อนนะครับจะมีน็อตอยู่ทั้งหมดประมาณห้าตัวนะ อันนี้ก็ถอดไม่ยากนะครับเนาะใช้น็อตเบอร์สิบสอง หลังจากนั้นเราก็จะเจออินเตอร์เนาะก็ถอดอินเตอร์ออกนะครับเนาะจะมีน็อตอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะแล้วก็จะมีฝั่ง ไอ ดี นะครับ แล้วก็ฝั่งลิ้นปีกผีเสื้อนะ อันนี้ก็ใช้ไขควงแฉกนะครับ ถอดออกแล้วก็ดึงออกง่ายๆนะครับ ไม่ยากเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะมาถอดตัว ฝาครอบหัวฉีดนะครับเนาะจะมีน็อตเบอร์สิบสองนะครับ อยู่ทั้งหมดประมาณ สี่ห้า ตัว อันนี้ก็ถอดไม่ยากนะครับเนาะ ก็ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆถ่ายคลิปไว้ด้วยนะครับ เผื่อบางทีเราลืม เนาะเวลา ลืมเราจะได้เปิดคลิปดูนะครับเนาะก็หลังจากที่ถอดฝาครอบตัวหัวฉีดแล้วเราก็จะเจอตัวหัวฉีดนะครับเนาะหลังจากนั้นผมก็จะถอด ตัวลิ้นปีกผีเสื้อออกด้วยเนาะเพราะว่าเนี่ยผมก็จะทำความสะอาดแล้วก็ล้างไปด้วยเนื่องจากอินเตอร์ ฝั่ง ไอ ดี ของผมเนี่ยยังไม่ได้อุด อี จี อาร์ นะครับผมก็จะเอาลิ้นออกมาล้างทำความสะอาดด้วยนะครับเนาะหลังจากนั้นเราก็จะเจอตัว แป๊บนะครับหัวฉีดเนาะเนี่ยผมแนะนำว่าให้ mark ตำแหน่งไว้ด้วยนะครับส่วนตัวหัวฉีดก็ให้เขียนด้วยว่าหัวหนึ่งสูบหนึ่งสูบสองสูบสามสูบสี่นะครับเนาะเผื่อบางทีเราลืมหรือว่าสลับหัวนะครับเนาะหลังจากนั้นก็จะค่อยๆ คลายตัวแป๊บหัวฉีดนะครับในส่วนของผมเองผมจะไม่ได้ถอดตัว แป๊บหัวฉีดออกนะครับเนาะก็จะใช้วิธีผูกเชือกนะครับ เนาะก็ระหว่างนี้ผมก็จะทำการค่อยๆถอดนะครับตัว แป๊บหัวฉีดออกนะครับเป็นประแจแหวนนะครับก็ค่อยๆขันนะครับอย่าขันแรงมากนะครับเนาะ ตัวสูบสุดท้ายเนี่ยจะเห็นว่ามันมันค่อนข้างลำบากมากๆนะครับเนาะตอนขันเนี่ยก็เป็นตะคริวไปด้วยเพราะว่าพื้นที่เองมันไม่มีพื้นที่ ให้เรายืนหรือว่าถอดนะครับเนาะก็หลังจากที่ ถอดตัวหัวฉีดเสร็จแล้วนะครับก็จะทำการใช้เชือกเนาะ มัดแล้วก็ดึงตัวแป๊บหัวฉีดนะครับเพื่อให้เรามีพื้นที่นะครับระหว่างนี้เราก็จะงัดตัว ซีลเบ้าหัวฉีดออกมาก่อนนะครับเนาะก็ระหว่างนี้ก็ค่อยๆงัดแล้วก็ยกฝาครอบวาล์วออกมานะครับก็ง่ายๆนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะครับเนาะ ก็ภายในก็จะเห็นว่าก็ยัง ใหม่อยู่นะครับไม่ได้มีคราบอะไรที่สกปรกมากมายนะครับเนาะก็ภายในห้องเครื่องนี้ก็ถือว่าสะอาดนะครับเนาะไม่มีคราบเหนียวหรือว่า คราบสกปรกเลยนะครับเนาะน้ำมันเครื่องที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นน้ำมันเครื่องตัว ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ เนาะของ Shell Helix นะครับเนาะผมก็จะเปลี่ยนทุก หนึ่งหมื่น กิโลนะครับก็จะเห็นว่าภายในก็ค่อนข้าง ใหม่แล้วก็ใสกิ๊กเลยนะครับเนาะไม่มีความสกปรกเลยนะครับเนาะ หลังจากนั้นผมก็จะมา mark ตำแหน่งตัวประกับนะครับตัว หัวฉีดนะครับเนาะเพื่อจะได้ทำการถอดหัวฉีดนะครับเนาะก็ระหว่างนี้ก็สามารถหมุนแล้วก็ขันออกได้เลยนะครับเนาะรวมทั้งตัว แป๊บ หัวฉีดตัวฝั่งไหลกลับนะครับเนาะก็ใช้เบอร์สิบสองค่อยๆขันออกนะครับตรงแป๊บตรงนี้มันจะมีโอริงอยู่ทั้งหมดห้าตัวนะครับก็ค่อยๆหมุนรวมทั้งน็อตด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดเราไม่ระมัดระวังบางทีน็อตมันไหลลงไปในห้องเครื่องยนต์นะครับเนาะก็อันนี้หัวฉีดที่ผมถอดออกนะครับสูบที่หนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าค่อนข้างสะอาดไม่สกปรกเลยนะครับไม่มีคราบดำ ทั้งแหวนทั้งโอริงก็ถือว่าอยู่ในสภาพค่อนข้างดี นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นสูบหนึ่ง ก็สูบที่สองก็เช่นกันนะครับเนาะอันนี้ก็คือสภาพถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะครับไม่มีเขม่า ไม่มีดำเลยนะครับแล้วก็ถอดออกง่ายนะครับไม่ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องของการติดขัดเลยนะครับ สูบที่สามก็เช่นกันนะครับก็ถอดออกค่อนข้างง่ายๆนะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับเนาะสภาพก็ถือว่าดี นะครับไม่ได้มีคราบเขม่าหรือคราบดำเลยนะครับ ส่วนสูบที่สี่ก็เช่นกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในสภาพดีนะครับแหวนรองหัวฉีดโอริงหัวฉีดก็คือดีนะครับไม่ได้มีคราบเขม่าหรือคราบดำอะไรเลย นะครับเนาะก็ อันนี้ผมก็จะให้ดูในส่วนของตัวรูนะครับหัวฉีดในแต่ละหัวนะครับด้านในก็ถือว่าสะอาดนะครับไม่ไม่มีคราบเขม่าหรือความสกปรกเลย นะครับเนาะก็การใช้น้ำมันเครื่องนะครับตัวสูตรสังเคราะห์แท้นะครับแล้วก็เปลี่ยนอย่างสม่ำเสมอนะครับรวมทั้งเปลี่ยนตัว กรองน้ำมันดีเซลอย่างสม่ำเสมอนะครับก็ช่วยให้ รถค่อนข้างสะอาดนะครับเนาะโอเคหลังจากที่ เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนตัวโอริงหัวฉีดนะครับเนาะแล้วก็ตัว ลูกยางเบ้าฝาครอบวาล์วนะครับเนาะอันนี้หลังจากที่ผมเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับสภาพก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเนาะ พอเราเปลี่ยนเสร็จทีนี้เราก็จะเอาไป ประกอบนะครับเนาะก่อนที่จะประกอบก็จะต้องมาทาตัวซิลิโคนหรือว่าตัว กาวนะครับตรงมุมนะครับเนาะเพื่อป้องกันในเรื่องของการรั่วซึมในอนาคตนะครับระหว่างนี้ผมก็จะทำความสะอาดในรูหัวฉีดไปด้วยนะครับเนาะถ้าเพื่อนๆมีตัว ดูดตัวแม่เหล็กก็จะทำให้สามารถดูดได้ดียิ่งขึ้นนะครับเนาะ ระหว่างนี้ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่เปลี่ยนตัว แหวนรองหัวฉีดแล้วก็ยางรองหัวฉีดนะครับตัวโอลิงให้ดูนะครับเนื่องจากโทรศัพท์มันมันถ่ายไม่ได้นะครับมันถือไม่ได้ช่วงนั้นนะครับช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่เราประกอบ แล้วนะครับเนาะก็ ระหว่างประกอบก็เพื่อนๆสังเกตนะครับตัวแหวนนะครับบางทีมันอาจจะหลุดลงไปในตัว รูหัวฉีดนะครับก็คอยสังเกตดีๆนะครับใช้ไฟฉายส่องดูก็ได้นะครับเนาะ ระหว่างนี้เราก็จะประกอบตัวประกับนะครับจับตัว ล็อกหัวฉีดนะครับทั้งหมดสี่ต้นนะครับก็เรียงกันหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับตามที่เราได้มาร์กไว้นะครับเนาะแล้วก็ประกอบในส่วนของตัว แป๊บไหลกลับนะครับทั้งหมดสี่ต้นนะครับก็ตรงนี้เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งขันน็อตแรงเกินไปนะครับเนื่องจากตัวหัวฉีดเองมันจะถูกล็อกด้วยตัวแป๊บ ไหลกลับนะครับเนาะก็ค่อยๆขันเข้านะครับเนาะระหว่างนี้ผมก็จะเริ่ม ทาตัว กาวนะครับตรงโอลิงนะครับฝาโทษทีตรง ยางฝาครอบวาล์วนะครับเนาะ ก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆประกอบกลับเข้าไปนะครับเนาะตรงนี้ก็อาจจะ ยากนิดนึงนะครับเนื่องจากมันติดตรงแป๊บนะครับก็ค่อยๆ ดึงขึ้นนะครับแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับเนาะเมื่อประกอบกลับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมา หมุนนะครับตัวแป๊บ หัวฉีดนะครับทั้งหมดสี่ต้นนะครับเนาะก็สังเกตตรง mark ที่เราได้ทำไว้ตั้งแต่แรกนะครับก็ ให้ตรงกับ mark นะครับเนื่องจากเราไม่ได้มีประแจปอนอะไรนะครับเนาะ ระหว่างนี้ผมก็จะประกอบตัว ลิ้นปี่ผีเสื้อเข้าไปนะครับที่เราทำความสะอาดไปแล้วแล้วก็ตามด้วยตัว ฝา ครอบหัวฉีดนะครับเนาะแล้วก็ ต่อสายไฟนะครับที่เข้าหัวฉีดทั้งหมดสี่ต้นนะครับเนาะก็จะมีล็อกของเขาอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะครับนะรวมทั้งสายไฟแล้วก็เซ็นเซอร์อื่นๆที่เราได้ถอดไว้นะครับถ้าตรงนี้เพื่อนๆจำไม่ได้นะครับก็ถ่ายคลิปไว้นะครับเนาะ หลังจากนั้นผมก็จะประกอบตัว อินเตอร์นะครับเนาะก็เข้าตาม รูเดิมของเขานะครับอันนี้ก็ประกอบไม่ยากนะครับเนาะก็ง่ายๆนะครับ เนาะก็ไม่ได้มีความยุ่งยากอะไร หลังจากประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ตามด้วยฝาครอบเครื่องยนต์ นะครับเนาะก็อันนี้ก็คือเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมใช้เวลาทั้งหมดนะครับ ก็คือ สี่ ชั่วโมงนะครับสองคนนะครับ มีน้องมาช่วยอีกหนึ่งคนเนื่องจากบางทีคนเดียวมันไม่สะดวกนะครับเนาะหลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วเราก็สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ก็ test นะครับส่องดูว่ามีรอยรั่วซึมตรงไหนหรือเปล่านะครับนะถ้ามีรอยรั่วซึมเราก็ทำการขันน็อตหรือว่าเช็คอีกทีหนึ่งนะครับเนาะก็ วันนี้นะครับก็เป็นการเปลี่ยนซีลลูกยางทั้งหมดนะครับเนาะหกรายการนะก็ ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับด้วยเงินทั้งหมดไม่เกิน สองพัน บาทนะครับเนาะสิ่งที่เพื่อนๆจะได้นั่นก็คือ ความสะอาดนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่มีลักไก่เนื่องจากเราทำเองนะครับเนาะก็ฝากเพื่อนๆที่อยากจะทำเองนะครับสำหรับการเปลี่ยนชุดซีลนะครับของตัว Toyota Vigo ทั้งโฉมใหม่และโฉมเก่า